มาค่ะทุกคน วันนี้แกงส้มปลาริวกิวกับหน่อไม้ดอง มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไป รอให้เดือดนะคะ ปิดฝาตั้งไว้ก่อน เราก็เลยเตรียมเครื่องปักษ์ใต้ กะปิ วันนี้คลิปหายนะคะ ตอนไล่เครื่อง เราเอาเครื่องมาละลายน้ำ แล้วก็ใส่ปลาริวกิว ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลทราย รอให้เดือด ให้ปลาริวกิว ให้ไข่ปลาสุกเลยค่ะ มันไม่เป็นไตคาวๆ ตั้งให้สุก ตั้งให้เดือด ตอนนี้มันเดือด เดือดแล้วเราก็ปิดไฟ ใส่น้ำมะนาวเลยค่ะ เพื่อมันจะไม่คาว